นะคะอาจารย์นกแก้วนะคะนกแก้วเทนสปาแอนด์ Eyebrow Beauty อุดรธานีนะคะ เราเป็นโรงเรียนขึ้นตรงโดยกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เจ้าแรกแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะอ๋อเรามีครูคณะสอนทั้งสาขาอุดรและกทมนะคะ วันนี้ได้เกียรติจากคุณเจนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นนักเรียนอาจารย์นะดูดูดูใส่เสื้อ มาทีนี้ยืนยันเลยเพราะว่าคุณเจนมากอะทีนี้เรามาดูว่าทำไมถึงต้องแก้คิ้วคุณเจนนะคะ คุณเจนจะให้อาจารย์แก้ให้นะคะ ทีนี้มาดูว่าทำไมถึงต้องแก้มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆค่ะ เนี่ย อาจารย์พูดเสมอๆว่าทำไมถึงต้องทำเช่นนี้คำว่าลายเส้นมันเป็นอย่างนี้กันเหรอ เห็นชัดไหมคะ
ชัดมากค่ะ
เนี่ย โทษทีนะคะ ดูดูเส้นนะ ลากยาวมาอย่างนี้หนึ่งเส้น สองเส้นเห็นชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
สามเส้น เพื่อ คือคือคือเนี่ย เส้นหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งอะคือมันใช่เส้นคิ้วคนไหมพี่เจน
บอไม่ใช่ค่ะ
บอ
ไม่ใช่ค่ะ
บอ
อืม
อ่าในความรู้สึกเอาถามจากใจว่าคำครั้งแรกรู้สึกยังไง
เสียใจ เพราะว่า เออเห็นเหมือนกับ
โปรไฟล์ดี
โปรไฟล์ดีค่ะก็ก็มีความมั่นใจว่าน่าจะศึกษาหน้างานมาได้ดี
อืม อืมอืมอืม
แต่เมื่อลอกแล้ว ต้องทำให้ลูกค้าไปบวชถึงสิบสองวัน ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจ
อืม
ไปทำใจ
อ่าฮะแต่ทำใจ
ทำใจ
แต่ก็
คือแล้วเจ็บไหมฮะ
เจ็บไหมตอนทำก็กลับบ้านมันบวมมากเลย
เจ็บไหม โอ้เหรอ
แล้วก็เลือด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 ออกเยอะเหมือนเหมือนมีดกรีดลงลึกๆอะค่ะ
ตอนทำเลือดพุ่งออกใช่ไหมคะ
ค่ะเลือดพุ่ง
อืมอืม
เห็นบอกว่าทำได้ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งลุกหนีเลย
ไม่อยากทำแต่เขาบอกว่าต้องทำให้เสร็จสองครั้ง
ถามว่าถ้ากรีดขนาดเนี้ย ไม่เจ็บก็ให้รู้ไปสิ
อืม
ถ้ากรีดยาวได้ขนาดเนี้ย มานับเส้นคิ้วกัน ไม่ได้มูสา บางคนเห็นอาจารย์พูดใน YouTube บ่อยๆว่า ลากเป็นนิ้วเนี่ย จริงว่านิ้วจริงไหม นับเส้นกันนะ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เส้นค่ะ
ชัดเจน
สิบแปด เส้นเป๊ะ
เป๊ะค่ะ
ค่ะ คือ คือคิ้วคนมันยาวขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเป็นความรู้สึกอาจารย์นะอะถ้าเป็นลายเส้นอะมาจะคุยให้ฟัง ถ้าเป็นลายเส้นที่อาจารย์นกแก้วนะคะ ถ้าขึ้นหัวคิ้วอย่างนี้ปุ๊บ ตรงนี้ลงอย่างนี้ค่ะ เห็นคุณขนคิ้วไว้มันไปทางไหนนะ ไปไปสิคะ
แนวเส้นขน
เนี่ยมันไปในเส้นขนเนี่ยมันจะยากตรงไหนเนี่ยทำไมต้องมาลากยาวขนาดนั้น มันประหยัดเข็มขนาดพื้นที่ขนาดนั้นใช่เหรอ
นั้นเขาสร้างขึ้นเอง
โอ้เนี่ยทำไมต้องทำอย่างนั้นเนี่ย
โดยไม่ได้สนใจธรรมชาติเลย
เนี่ย ลากลงอย่างนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ยไม่ได้เหรอ ถึงว่าจริงๆลายเส้นมาถึงว่าอาจารย์ไม่ชอบนะลายเส้นผู้หญิงยังไงอาจารย์ไม่ชอบอยู่แล้ว ถามว่าอ่ะอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยปุ๊บมาดูการแก้อาจารย์อ่ะมาดูทางนี้ ต่างกันไหมคะ ต่างไหมคุณก้าว
ต่างมากค่ะอาจารย์
อันนี้แค่ออกออกแบบทรงเฉยๆนะ หน้าเปลี่ยนไปไหมอ่ะดูตรงตรงกลางเนี้ย ตรงนี้โค้งมาแล้วเป็นเส้น ตรงเนี้ยพอเราออกแบบนี่แค่ออกแบบยังไม่สไลด์นะ แตกต่างกันไหมคะ เยอะไหมแตกต่างกันเห็นชัดไหม
เยอะค่ะ
ดูดูโครงสร้างคิ้วเนี่ยต่างกันมากเลย
ชัดเจน
ต้องดูแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ชัดมาก กับดูเส้นแบบนี้ ถามว่าจบไหมแบบเนี้ย จบไหมอย่างเงี้ย ไม่จบลูกค้าทำยังไงเขาคะ นั่งเขียนคิ้วใหม่ไหมคะพี่เจนไปไหนไปไหนไปไหนมาไหน
นั่งเขียนคิ้วค่ะยากกว่าเก่า
อ่ายากกว่าเดิม
แทนที่จะไปเตะฟุตบอลได้กับลูกแต่กลับต้องไม่ไม่ได้ไปเลยค่ะ
อืมมานั่งเขียนคิ้วใหม่ทับใหม่เดิม
เพราะ ซ่อม ค่ะซ่อมหาง
อือเนี่ยเห็นไหมคะ ดูสิดูคิ้วดิดูโค้งยิ่งมองอย่างนี้ยิ่งโค้งชัด อย่างนี้คือเราเราออกแบบแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย แล้วเราก็สไลด์ ผู้หญิงตอบโจทย์โดยการทำสไลด์คิ้วเถอะค่ะ ถึงคุณทำลายเส้นไป อันนี้คือดูในรูปโปรไฟล์ดูสวยมาก เส้นเรียงกันฟิบเลย ดูเหมือนจะสวย คนหลงไหลกับลายเส้นสามมิติหกมิติมาเยอะมาก แต่ความจริงแล้วแก้ทุกลายไหมคะคุณปา
แก้ทุกลายค่ะ
โอ้อาจารย์เห็นมาแก้มีแต่สามมิติมาแก้หกมิติมาแก้ คือไม่คิดจะเป็นอย่างนี้คุณคุณกิ๊บเหมือนกันทำหกมิติมาเป็นอย่างนี้อาจารย์โหหน้าที่ดูเลยคิ้วที่มัดกันอย่างนี้เลย คือจะไม่ต้องสร้างหัวคิ้ว หัวคิ้วคุณเจนเยอะมาก เสียบเพื่ออะไรอาจารย์ถามหน่อยสร้างเส้นขึ้นมาทำไมเนี่ย ไม่จำเป็นเลยไม่ไม่ต้องสร้างเส้น ถ้าคุณจะสร้างสร้างแค่ตรงนี้เนี่ยเชื่อมมาก็พอแล้ว
ก็เขาอาจจะเรียนมาสิบแปดเส้นแล้ว เอาให้ลงสิบแปดเส้นก็ได้
ใช่ไหมจริงๆนะไม่พูดเล่นที่อื่นอ่ะ
เอาอันนี้ก็พูดจริงๆเพราะว่านับได้
คือ คือเกินเส้นไม่ได้เลยนะ
ก็อาจจะให้มันลงตัวสิบแปดเส้น แม่นบอก
<laughs> แมนบอก เกินกว่านี้ก็ไม่ได้เยอะกว่านี้ไม่เอาใช่ไหมฮะ
ใช่
ทำให้หัวคิ้วแข็ง
ใช่ทำให้หัวคิ้วแข็ง
จริงๆแล้วโดยความเป็นจริง
หน้าจริงๆหน้าสวยมากเลยนะ
หัวคิ้ว หัวคิ้วพิ้วอยู่แล้วแม่แม่
คือหัวคิ้วมันมีขนคิ้วอยู่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าพัดคิ้วที่อาจารย์สอนเสมอๆว่ามีพัดคิ้วอยู่แล้วคุณอย่าไปสร้างพัดคิ้วให้ลูกค้าอีกไม่ต้องไปลงเส้นให้มันหนาหรอกค่ะเนี่ยสไลด์เบาๆบางๆสวยมาก ที่อาจารย์สไลด์ออกอยู่ทุกประจำประจำเห็นไหมคะเพราะได้สามมิติหกมิติมันเป็นการตลาดมันไม่ใช่ดูสิเส้นมันจะยาวขนาดนี้ดูยาวมาขนาดนี้กรีดมาขนาดนี้เส้นขนคิ้วคนดูจับดูของจริงยังไม่ถอนยังไม่ใช่เนี่ยเนี่ยยาวแค่ประมาณ
นิดเดียว
ห้าสี่ห้าสี่ห้ามิลเนี่ย อันนี้มันเล่นเล่นเป็นเป็นนิ้วเลยอะเห็นอย่างนี้เยอะมาก
ยาวเป็นนิ้ว
แล้วมาแก้เยอะมากนะคะสถาบันใดดูอยู่คุณต้องรู้ตัวแหละอาจารย์ไม่เอ่ยชื่อด้วยด้วยให้มารยาทนะคะแต่ปรับปรุงใช่ไหมคะลูกค้ามาแก้เยอะมากไม่ได้สวยงามอะไรเลยคุณลองไปนั่งหลับตานั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมงนะคะเราไปคิดดีจริงว่าขนคิ้วคนจริงมันไปทางไหน
แล้วลูกค้า
อืม
ทำไปแล้วขอย้ำว่าทุกข์มากเลย
อืม
ทุกข์ไม่สามารถออกงานได้ไม่สามารถไปไหนได้เพราะว่า มันเกิดความทุกข์เพราะ
มันไม่
อืม
ฉะนั้น
มั่นใจ
ทั้งผู้บริโภคแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะ
คนสอน
อ๋อ
สถาบันนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ผู้ที่ให้บริการนะคะ
อืม
ก็ต้องเอาความว่า ศึกษาหน้างานก่อนก่อน
ใช่ คือคืออย่าไปเรียนมายังไงทำตามให้คิดมั่งสมองให้ create ออกมามั่งว่าเฮ้ยธรรมชาติคืออะไร
อือฮึ
ผู้หญิงสรุปแล้วต้องเขียนคิ้วไหม
เขียน
เขียน
ก็ทำยังไงให้เหมือนเขียนคิ้วอ่ะมันโจทย์ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
โจทย์มันคือทำยังไงให้เหมือนเขียนคิ้ว
ใช่ค่ะ
เราก็มาตอบโจทย์ลูกค้าสิทำยังไงให้เหมือนเขียนคิ้วสไลด์สิคะ
เสมือนเสมือน
เสมือนเหมือนการเขียนคิ้วแล้วอ่ะ
เหมือนเหมือนการเขียนคิ้ว
เออ โดยที่เราไม่ต้องมาเขียนคิ้วมันมีสไลด์อย่างเดียวอาจารย์ยังไม่เห็นใครแก้ลายเส้นเป็นลายเส้นเลย แต่คนไม่แก้ลายเส้นเป็นสไลด์ยังไม่เห็นใครลูกค้าเอาสไลด์มาทำลายเส้นในทุกวันเนี่ย คือไม่สามารถแก้ที่เดิมให้สวยได้ ก็สไลด์ทับอยู่ดีถ้าทำสไลด์มันจะจบแล้วสิ มันเป็นการตลาดลายเส้นมันไม่มีอะไรเป็นการตลาดมันเป็นเหมือนเรียกเงินได้ทำลายเส้นแพงกว่าสไลด์จริงๆแล้วสไลด์ทำยากกว่าไหมคะ
ยากกว่า
ยากกว่า
ยากกว่าลายเส้นลายเส้นอาจารย์กิจสิบแปดเส้นอย่างนี้อาจารย์ใช้ได้เวลาห้านาที ถ้ากิจสิบแปดเส้นอย่างนี้นะ เมื่อกี้อาจารย์คิดกี่ลูกค้าเป็นร้อยเส้นนะถามว่าแป๊บเดียวเห็นไหม ห้าสิบแปดเส้นอย่างนี้นะฟืดฟืดฟืดแป๊บเดียวค่ะคุณเจนมันจะยากตรงไหนถ้าสไลด์อย่างเงี้ยคือแบงค์ทำเห็นไหมสไลด์เนี่ยต้องไล่นานไหมคะ
อืมได้งาน
โอ้ต้องไล่จากหางนะคะให้แน่นแล้วค่อยๆเกลี่ยไปหัวนานกว่าเยอะเลยค่ะ เห็นไหมพี่เจนเห็นไหมคะทำนานไหมน่ะเห็นไหม
อือฮึเห็นค่ะเห็น
งานละเอียดกว่าเยอะคนละเรื่องเลยนะเพราะสไลด์ทำยากกว่าลายเส้น
อือฮึ
บางคนไปคิดราคาลายเส้นมากกว่าสไลด์ คือสไลด์ของอาจารย์ไม่อาจจะไม่เหมือนที่อื่น มีลูกค้าบอกเหมือนน้องแนนหรือว่านักเรียนที่เรียนที่แล้วอาจารย์พูดตรงๆนะ หนูยังไม่เคยเห็นสไลด์ที่ไหนสวยอาจารย์หนูไม่เคยชอบสไลด์เลยจนมาเจอเรียนกับอาจารย์อ๋อสไลด์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
น้องแนนน้องแนนจัง
หนูไม่เคยเห็นสไลด์ที่ไหนสวยตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่รู้จักคนมาหนูเห็นแต่เป็นปื้นๆก็มันเป็นแบบปื้นๆไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอสถาบันเราเพิ่งเข้าใจว่าสไลด์คืออะไร
อือฮึ
ตอนอยู่สถาบันเรานี่เองว่าสไลด์คืออะไรสไลด์สามมิติของอาจารย์น้องแก้วมันคืออะไรเพิ่งเห็นสไลด์สวยเป็นแบบนี้นี่เองพูดอย่างนี้เลยออกปากเองเลยค่ะลูกลูกศิษย์พูดมาเองเลยลูกค้าก็เหมือนกันคือเราไม่รู้หรอกว่าสามมิติคืออะไรเราไม่รู้หรอกว่าหกมิติคืออะไร
ออกปากเองอ่ะ
อืมใช
เรารู้แค่ว่าอยากทำคิ้วแต่เขาบอกว่าสามมิติ
่ อืมใช่ ก็ก็ก็ เหมือนกับว่าเราอยากทำเพราะว่าดูแล้วมันสวย
อืม อืม
แต่เราไม่เข้าใจอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆว่า
ใช่ไม่เข้าใจหรอกลูกค้า
ไอ้สามมิติหกมิติคืออะไร
เหมือนปลาไงลูกค้าก็บอกว่าทำสามมิติ พี่รู้จักคำว่าสามมิติไหมคะลูกค้าบอกไม่รู้จักปลาสไลด์เลย เสร็จลูกค้าบอกสวยสามมิติสวยเห็นไหมล่ะ คือลูกค้าไม่เข้าใจแต่ไปดูอะไรฟังเข้ามาแบบเหมือนพูดมาพอปลาสไลด์ให้เป็นไงคะสวย
สวยชอบ
พาเพื่อนมาทำอีก พาเพื่อนมาทำอีกนะคะ
เหตุผลที่มาโรงเรียนเป็นเพราะว่า
ตลกมากเลย
ทำคิ้วผิด ถูกทำคิ้วผิดพลาดมาก็เลยมีความรู้สึกว่าสงสารคนไทย
อ่า
ที่ทำคิ้วไปแล้ว ไม่สวย
เออเอาไปแก้ให้เขา
ก็เลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรายังเป็นทุกข์เลยอ่ะ แล้วอีกเยอะๆแล้วผู้หญิงที่เขาเป็นทุกข์ทำไง
โอ้ยของคุณเจนยังเสียน้อยน้อยมากเนาะคุณดาวน้อยมากของคุณเงินคือ
ใช่ คนอื่นแบบสีสกรีนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่เรียกว่าคิ้วเสียนะคิ้วคิ้วเรียกว่าทำไม่สวยทำไม่ถูก
ใช่
แต่คนอื่นทั้งสกรีนแปะทั้งไอ้นี่ตั้งหัวชันขึ้นโอ้ยเห็นแล้วปวดปากมาก
ใช่ มันเคลอะมาเลยอ่ะ
เห็นแล้วยิ่งปวดหัวมากกว่านี้
ปวดหัวมากกว่านี้อันนี้คิดว่าน้อยมากๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาลองออกแบบค่ะคิ้วอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวถ้าสไลด์เสร็จยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเบรกตรงพักนะคะเดี๋ยวจะมาต่อค่ะ